อายมา อายอยากดู เปิดประตูเข้าหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ ว่าแต่บ้านหนูอยู่หนใด บอกให้รู้ เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอเมื่อหนูน่ะต้องการ และจะให้ทำยังไง ผมไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขานักหนา และจะให้ทำยังไง หรือต้อง get high และไปตามทางที่ต้องการ ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ถ้าว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักใกล้ๆ บ้านอยู่ไหนลงบอกอายมา โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่อไร อายบ่ฮู้จะอยากจะได้ หื้ออีน้องจะเข้ามาลองหา โอ้ว่าน้องสาวอายเป็นคนซึ่งตึง วันทั้งวันก็ดีแต่ซึ่งคนซึ่งตึงเจ้าคงไม่หันมา น้องสาวอยู่ไหนบอกทีได้ไหม เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อลั่นหัวใจอีกครั้งว่าผมรักคุณ ในห้วงราตรีที่แสนอบอุ่น รอยยิ้มที่หวานละมุน แต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน my girl ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ถ้าว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักใกล้ๆ บ้านอยู่ไหนลงบอกอายมา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ถ้าว่างผมจะรีบไป ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักใกล้ๆ บ้านอยู่ไหนลงบอกอายมา